สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะพลังงานของชาวธาตุน้ำนะ ราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะทุกคน ส่วนถ้าใครที่ยึดถือแบบโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณคิดว่าคุณชมคลิปนี้แล้วมันตรงก็สามารถรับชมได้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจากวันนี้ที่คุณชมคลิปนี้ไปถึงพลังงานของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุน้ำ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะเกิดกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอความคิดของคุณ หรือคุณกำลังไปเจอสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก เป็นการให้เรารู้แนวโน้มในอนาคตว่ามันจะมีลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ให้พึงระวังนะคะ ไพ่จะไม่ได้อวยนะคะว่าความสุขอะไรจะเกิดกับคุณแบบความสุขนู้นความสุขนี้นะคะ เวลาที่มันเป็นความสุขอะเรามีความสุขหรือเราเจอความสุขหรือเราเจอสถานการณ์ที่โคตรโชคดีอะค่ะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องเตรียมตั้งท่ารับว่าโอ๊ยพรุ่งนี้ฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือสิ้นเดือนที่ฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งเราไม่ต้องเตรียมตั้งท่ารับแบบนั้นนะคะ เวลาที่เราถูกแล้วเราสามารถไปซื้อเซฟมาใส่เงินไว้ได้ทีหลังนะ ทีนี้สถานการณ์เนี่ยมันจะบอกหรือเล่าอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่กำลังจะมาเกี่ยวข้องกับเราทำให้เราเนี่ยนะคะวุ่นวายหรือมีปัญหาหรือปกติเราอะมีความสุขอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยมีใครบางคนเอาปัญหามาให้เรา หนึ่ง คนในครอบครัวต้องการโทรมาขอเงินคุณ สอง คนรักความรักความสัมพันธ์ คนนี้อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ อายุน้อยกว่าหมายถึงลูกได้ หรือหมายถึงความสัมพันธ์คนที่วัยวุฒิคุณวุฒิทางอารมณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เด็กกว่าเรา แต่หมายถึงว่าเขาอาจจะแก่กว่าเรา แต่วุฒิภาวะทางการเงินเขาเป็นเด็กอะใช้เงินเกินตัว ไม่มีเงินแล้วก็มาขอเรานะคะ มันมีลักษณะแบบนี้ที่ขึ้นมาหมอก็จะบอกแล้วพูดเตือน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยหมอแจน ชาวธาตุน้ำฉันต้องเจอคนมาขอเงินทุกคนเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่สิแบบนั้นค่ะ ถูกไหมคะ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยในตัวตนของคุณเองอ่ะคุณมีความสุขอยู่แล้ว คุณพยายามสมดุลพลังงานตัวเอง แต่ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยให้เราอ่ะดูดีๆว่าคนที่เข้ามาพูดคุย คนที่เราไปทำความรู้จักนะคะ connection ใหม่ connection เก่าหรืออะไรก็ได้ที่เราไปพูดคุยอ่ะนะคะ เขาต้องการให้เราดูแลเขา ให้เราดูแลเขาด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นด้านเงินก็ได้ ความรู้สึกหรืออะไรก็ได้ หรือมีคนเข้ามาขอโอกาสเพื่อพูดคุยเพื่อจีบคุณ แต่ทีนี้เรายังไม่ต้องรีบ เพราะเราเพิ่งเริ่มรู้จักเขาใหม่ๆ ถูกไหมคะ ไม่ว่าใครที่เรารู้จักนาน แล้วกลับเข้ามาติดต่อสื่อสารเราใหม่แปลว่าเขาเป็นคนใหม่ที่เรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอให้ยึดถือคำนี้ไว้นะคะเพราะสถานการณ์แน่นอนล่ะ เมื่อใครคนใดคนหนึ่งที่ติดต่อสื่อสารมาหาเราให้เราพึงพิจารณา ด้วยความถี่ถ้วนว่าเขาอยากจะได้อะไรจากเราแน่นอนล่ะทุกคนที่ติดต่อสื่อสารหาใครก็คือมันต้องมีผลประโยชน์พึงมีพึงได้จากเราถูกไหมคะให้เรามอง เพราะว่าสิ่งนั้นที่เราไปรู้จักใครบางคนเนี่ยเขาอาจจะเอาความวุ่นวายมาให้เรา หมอไม่ได้หมายถึงว่าเราอ่ะอาจจะกลัวความสัมพันธ์ใหม่หรืออะไรมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะเพราะว่าทุกคนที่เราเข้ามาใหม่อ่ะเราก็ต้องพิจารณาหรือเราก็ต้องดูให้ดีๆว่า เรารู้จักคนนี้ดีพอหรือเปล่า สมมติ นะคะหมอจะยกตัวอย่างสมมติอย่างเช่นคุณโสดคุณมีความสุข ถูกไหมคะคุณไม่ได้กังวลเลยแต่เราก็อยากทำไมคะอยากทำความรู้จักกับใครคนใหม่ๆสักคนหนึ่งแต่คนเนี้ย พอเข้ามาปุ๊บนำซึ่งปัญหาของเขา ภาระของเขาเอ่ยการเงินเอ่ยพ่อแม่เสียเอ่ยหรือว่าความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ปัญหาของเขานะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ของเขาเช่นคนที่บ้านเขาไปถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องใครก็แล้วแต่ที่เขาจะพูดหรือระบายออกมาให้เราฟังเพื่อนะคะทำไมคะขอความช่วยเหลือ เพราะไพ่ลักษณะคือแปดดาบเนี่ยมันเป็นแบบว่าเราเป็นคนนั้นที่จะต้อง หยิบยื่นนะคะหยิบยื่นให้ช่วยเหลือเขาหรือเปล่าให้เราพิจารณา นะคะคุณอาจจะไปเจอสถานการณ์แบบนี้ เช่นคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะให้เราพิจารณานะหรือบางที ถ้าคุณอายุยังน้อยเรายังไม่มีวุฒิภาวะที่จะไปช่วยเหลือหรือดูแลใครหรืออะไรแล้วแต่สมมุติเรากำลัง ต้องการเงินสมมุติตอนนี้เราอยู่ในวัยเรียนเราทำงานด้วยเราเรียนด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราผ่อนรถด้วยอะไรด้วยและเรารู้สึกว่าเราขาดแคลน นะคะปัจจัยทรัพยากรเนี่ยเราอือกำลังจะจนแต้มและ อาจจะมีใครบางคนนะคะที่เขามาสนใจหรือมาเสน่หาเราเป็นมิตรภาพหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ที่เข้ามายื่นมือช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ต้องไปดูเลเวลของอายุของคุณนะคะเพื่อนๆว่าคุณเนี่ยอยู่ในเลเวลที่เราจะขอความช่วยเหลือผู้อื่นเราก็จะได้รับการเมตตาช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะนึกออกไหมชาวธาตุน้ำแต่ถ้าคุณมีวัยวุฒิคุณวุฒิมีหลักทรัพย์มีอะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นขออาศัยพึ่งพิงแน่นอนแหละมันก็ต้องเป็นสิ่งนั้นคุณก็ต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือนะคะให้คุณดูว่าโอเค เราช่วยเหลือแล้วเรารู้สึก ไม่ขัดสนไม่ขาดแคลนนะ เหมือนเราทำบุญอะเสริมบารมีของเราอะนะคะเพราะมันเป็นโชคชะตาที่บางทีอะเราเกิดมาอาจจะมีพร้อมหรือมีความสุขหรือมีความอุดมสมบูรณ์หรือมีความร่ำรวยมากกว่าคนอื่นๆที่เป็นชาวชาวธาตุน้ำหรือชาวเอ่อหรือชาวธาตุน้ำด้วยกันหรือชาวธาตุลมธาตุดินธาตุไฟหรือใครก็แล้วแต่ที่มาปฏิสัมพันธ์กับเรา นะคะอันเนี้ยคือมันเป็นเหมือนว่า บารมีที่เราจะแบ่งความมั่งมีความสุขความโชคดีของเราความอุดมสมบูรณ์ของเราแบ่งเผื่อแผ่ไปสู่ผู้อื่น คุณก็พิจารณานะคะว่าคุณอยู่ในฐานะไหนในฐานะผู้รับเราก็ได้รับแต่ในฐานะผู้ให้เราก็ต้องให้ นะคะ ทีนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าอ๋อ มีใครบางคนที่คุยกับเราและเราได้ความรู้สึกหนึ่งและเราแบ่งปันสิ่งหนึ่งให้เหมือนเป็นการแชร์ลิงอะนะคะ สิ่งนั้นน่ะคุณสามารถทำได้เรียนรู้ได้ความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ที่กลับมาคุยหรือคนเก่าที่กลับมาคุยคนใหม่เข้ามาคุยคนเก่ากลับมาคุยหรือว่าเราอาจจะเจอเพื่อนมิตรภาพ connection ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่ครองความรักหรืออะไรนะคะเขาเรียกว่ามิตรภาพใหม่ที่ให้ที่เราให้โอกาสใครบางคนที่จะเรียนรู้ เราไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะช่วงนี้นะคะคุณจะไม่ปิดโอกาสตัวเองว่า แต่เราอ่ะไม่ได้ต้องการเหมือนว่าเฮ้ยรีบนะอะไรเงี้ยเรามีความสุขอยู่ด้วยตัวเองคือเราจะให้เวลาเนี่ยเป็นตัวกำหนดในการรู้จักกับคนคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ สมมติหมอยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเพื่อนเก่าเนี่ยเรารู้จักนานและในอดีตเราคิดว่ารู้จักเขาดีแต่ระยะทางหรือระยะห่างที่เราห่างกับคนนี้ไปสิบปียี่สิบปีแล้วเราเพิ่งกลับมาโคจรมารู้จักกันอันนี้เราถือว่าเป็นคนใหม่ได้นะคะเพราะในระหว่างที่หายไป ประวัติของเขาเราไม่รู้เรายังไม่สามารถว่าเรารู้จักคนนี้ดีพอให้พึงระวังสิ่งนี้ เอาง่ายๆนะคะรู้จักใครไปนานๆก่อนแล้วก็พิจารณาว่าคนนี้เข้ามาให้เราช่วยเหลือหรือมาช่วยเหลือเรา นะพิจารณาจากสิ่งนี้เพราะมันมีอิทธิพลของ ช่องหมอแจนนะส่วนใหญ่สามสิบห้าอัพนะถึงหกสิบห้านะผู้คนส่วนใหญ่แนวโน้มที่เป็นคนที่มาฟังคลิปหมอแจนนะนะคะก็คือเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วมีศักยภาพในทางการเงินทีนี้มันมีใครบางคนที่บอกว่าขอหยิบยืมเงินนะคะในการเดินทางหรือเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับซ่อมรถค่ารถหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นสิ่งเนี้ยหมอคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน บางทีไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเราเช่นลูกเราพ่อแม่ญาติพี่น้องเราที่โทรมาเพื่อเอาเงินนะคะ เอาเงินของเราไปให้หลานเอาไปให้อะไรแบบนี้มันเป็นคล้ายๆสิ่งเนี้ยที่หมอกำลังมองเห็นนะคะมันเป็นคล้ายๆสิ่งนี้ คือความใจดีของเรา คุณต้องสมดุลให้ มันเหมือนเดือนนี้ ไพ่มันอยากจะบอกเลยแนะนำพวกคุณนะคะว่านะทุกคน เราจัดเรียงลำดับขอบเขตความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ที่เรามีต่อผู้คนนะให้มันถูกต้องชัดเจน นะคะทีนี้เราอ่ะจะไม่โดนเอาเปรียบหรือเราอ่ะจะไม่ดูแลใครไปฟรีๆ การจัดเรียงลำดับขอบเขตและเราอ่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องตอบสนองอารมณ์ความต้องการของใครบางคน แบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเก่าอ่ะเหมือนว่าโทรมากี่ครั้งก็ได้แต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นไหมอ่ะเพราะว่าไพ่มันบอกว่าเงินเราต้องพิจารณาจากสิ่งที่เราเป็นว่าถ้าเรารู้สึกเงินเข้าน้อยหรือหาได้ยากเราก็ต้องสมดุล เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงวิธีการช่วยเหลือหรือเปลี่ยนแปลงนะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะเป็นคนที่ต้องประหยัดเงินเอง นะให้คุณพิจารณาแสดงว่ามันเด่นเกี่ยวกับเรื่องคนมาขอความช่วยเหลือ นะแล้วก็เปิดโอกาสที่จะคบคุยใครคนใหม่อาจจะเจอเพื่อน buddy partner หรือเราสามารถเจอใครที่ดีได้ที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะคะเพื่อเรียนรู้ อาจจะตอบสนองความสุขอารมณ์ความ เอ่ออารมณ์ความสุขอะนะความที่เราเหมือนว่าโอ้เราอยู่คนเดียว เราเอ่อ ไปอยู่ต่างประเทศหรือเราอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ในครอบครัวเนี่ยเราไม่ได้อยู่ครอบครัวพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะเราอยู่คนเดียวและเรารู้สึกว่าคนนี้คุยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขมันเป็นเพื่อนมันให้อารมณ์บางอย่างกับเราและเราก็มีเงินมากพอที่จะช่วยเหลือ support นิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะอะไรแบบนี้เราก็พิจารณาถ้าเราช่วยได้เราก็สามารถช่วยได้นะคะไพ่มันบอกแบบนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอุ๊ยไม่โอเคเลยอ่ะฉันอยาก keep ความสัมพันธ์นี้ไว้แต่ฉันไม่ค่อยมีเงินเลยอ่ะ นะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องกระโดดเข้าไปเอาปัญหาของคนอื่นมาแบกรับภาระนะชาวธาตุน้ำอันนี้คือไพ่ขึ้นบอกและเตือนให้คุณพิจารณานะคะว่าจริงหรือเปล่า นะคะสิ่งที่หมอพูดไปนะ ทีนี้บางคนเวลาที่เราไปเจอใครบางคน connection ใหม่ติดต่องานประสานงานอะไรก็แล้วแต่ทีนี้เราไปคอยช่วยเคลียร์ปัญหาหรืออะไรต่างๆนะคะเราต้องดูว่าปัญหาเนี้ยมันมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกกี่ครั้งกี่รอบบางทีการที่เราเป็นคนใจดี สมมุติเราให้หนึ่งเราให้สิบบาทวันนี้พรุ่งนี้ก็ขออีกสิบบาท แต่ในความเป็นจริงเขาน่าจะใช้แค่บาทเดียวไงในความคิดเราถูกไหมแต่เปล่าเขายังไม่ยังยังไม่หมดนะเก้าบาทอะยังอยู่เขาใช้แค่หนึ่งบาทแต่เราก็รู้นะเหมือนว่าเขาใช้หนึ่งบาทแต่ต้องเหลือเก้าบาทนึกว่าอีกเก้าวันหรืออีกสิบวันค่อยมาขอเราใหม่ไม่ค่ะพรุ่งนี้มาขออีกเพื่อเอาสมสมสมไว้อะสะสมอะเหมือนเรากำลังช่วยคนที่ละโมบโลภมากไม่รู้จักพอ หมอไม่รู้นะว่าสถานการณ์นี้มันจะเกิดกับใครหรือว่ามันจะไปเกิดกับผู้ใด ทีนี้ถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้คุณดูดีๆว่าคนนั้นน่ะที่เรากำลังมาคุยคนเก่าที่กลับมาคนเก่าหมายถึงเพื่อนเก่านะที่เราแบบว่าหายกันไปนานมากแล้วกลับมาเนี่ย ให้สืบประวัติก่อนนะว่าเขามีอะไรค้างมาไหม ค้างคาแล้วมันจะนำปัญหามาสู่เราหัวใจเรานะคะ นะและบางทีเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคุยหรือเขาบอกความจริงเราก็อย่าไปคุยกับเขาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปติดหลงเสน่ห์เขาหรืออะไรบางอย่างมันเหมือนมีคนที่ติดต่อกลับมาเป็นคนที่เราเหมือนมีใจเมื่อก่อนสมัยวัยรุ่นสมัยเด็กอะไรก็ได้แล้วกลับมา พอหายไปสิบปียี่สิบปีเราไม่รู้ว่าคนนี้มีเมียอยู่หรืออะไรแต่บางทีเขาอาจจะบอกว่ามีแต่มีปัญหากับคนของเขาแล้วมาปรึกษาเรามาคุยกับเราคุยไปคุยมาติดต่อสื่อสารไปสื่อสารมาเราอะไปสงสารไปเห็นใจไปช่วยเหลือเรื่องเงินบ้างไปช่วยเหลือเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรแล้วแต่เราก็เลยไปตกหลุมรักเขาอย่าให้มันเป็นสิ่งนั้นให้พึงระวัง อันนี้คือคำเตือนนะ ไอ้สิ่งที่ดีอ่ะที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราอ่ะหมอจะไม่พูดหรอกค่ะเพราะว่าสิ่งที่ดีเกิดขึ้นน่ะนะคะส่วนใหญ่อ่ะเราอ่ะไม่จำเป็นต้องรู้หรอกเพราะเราพอเราเจออ่ะเราก็จะดีใจเราก็จะมีความสุขใช่ไหมคะแต่ถ้าสิ่งใดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วมันมินำพาให้ชีวิตเรามันวุ่นวายหรือมินำพาให้ชีวิตเรามีความสุขหรือก้าวไปข้างหน้าด้วยดีอ่ะไพ่อ่ะก็จะขึ้นบอกและเตือนเพื่อให้เราพึงระวังเข้าใจตรงกันนะเวลาอ่านไพ่ของหมอแจนะนะคะถ้าไพ่ชีวิตดีมากอ่ะไม่ต้องดูดวงค่ะนะดำเนินชีวิตตามปกติได้นะถูกหรือเปล่านะเพราะทุกทั้งทุกชีวิตอ่ะเราก็จะต้องเรียนรู้และเพราะเวลามีไพ่การคาดการณ์หรือการพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์คาดเดามันซึ่งมันอาจจะเกิดมีแนวโน้มจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ถ้าเรารู้เท่าทันเราสามารถเปลี่ยนแปลงด้วยการกระทำของเราพอมันจะพอคนนี้กำลังจะมาสิ่งนี้เราก็บอกเฮ้ย เฮ้ยหมอแจนมันพูดมาจำได้แล้วนึกได้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะ เอาล่ะนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดหมายถึงว่าไม่จำเป็นจะต้องเกิดทุกคนให้ฟังดีๆให้เข้าใจดีๆนะคะให้เข้าใจนะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนใคร อยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์โดยที่บางเรื่องเราไม่จำเป็นจะต้องให้พ่อแม่คนในครอบครัวเราหรือเพื่อนหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดรอบตัวเราอะรับรู้มันเป็นความลับของเราและเขาอาจจะเอาไปพูดไปนินทาหรือไปตัดสินบางสิ่งบางอย่างโดยที่ประสบการณ์ตัวเขากับประสบการณ์ตัวเราไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เราจะให้คำแนะนำนะคะบอกว่าเออหนึ่งอันนี้ถ้าคุณไปทางนี้จะได้สิ่งนี้สองถ้าคุณไปทางนี้จะได้สิ่งนี้ให้คุณเลือกหรือตัดสินใจเวลาเราดูดวงส่วนตัวก็เหมือนกันหมอจะไม่ได้ ยัดเยียดสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ใครนะคะหมอไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแต่บางครั้งถ้าเราไปปรึกษาใครบางคนเขาจะยัดเยียดบางอย่างให้เราโดยที่เราอ่ะก็ไม่ได้ต้องการหรือเอาอ่าความที่เราอ่ะ อึดอัดอัดอั้นตันใจเรื่องราวของเราที่มันรู้สึกว่าเหมือนปลอดภัยที่ไปบอกเขาแล้วเขาเอาไปนินทาหรือเอาไปพูดลับหลังอ่ะมันทำให้เราจะเสียใจหรือเสียความรู้สึกเราไม่ควรทำสิ่งนั้นเพราะบางครั้งความลับนะคะทำไมมันถึงต้องเกิดขึ้นมีหมอดูขึ้นมีคนที่ปรึกษาเพราะอะไรมันเป็นสิ่งนี้ค่ะนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าอ๋อไม่เป็นไรเราเคลียร์เราจัดการชีวิตเราได้เราหาทางออกได้อันนั้นเราก็ฟังคลิปฟรีนะคะหรือเราใช้ชีวิตดำเนินของเราได้ถูกไหมคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันพายเรือในอ่างเหลือเกินอ่ะถูกไหมคะเพราะบางทีเราอาจจะมองแค่มุมนี้แต่เวลาที่หมอแจนพูดหรือบอกคุณหมอมองสามร้อยหกสิบองศาในมุมมองตัวคุณเป็นแล้วตัวคนนี้เป็นในความสัมพันธ์ในอนาคตไปเป็นยังไงเราจะบอกนะคะ บางทีเราอะมองมุมเดียวเรามองเข้าข้างตัวเองด้วยในความรักในความสัมพันธ์น่ะทุกคนเราเป็นสิ่งนั้นนะคะบางทีเซนส์เราเตือนเราบอกอะไรอะและเราก็โอ้ไม่จริงหรอกไม่ใช่หรอกเซนส์ฉันไม่แม่นหรอกแต่ส่วนใหญ่มันชอบเป็นสิ่งนั้นจริงอะนะคะจะโดยเฉพาะชาวธาตุน้ำด้วยนะเซนส์ที่มันบอกว่าเฮ้ยมันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคนนี้เอ๊ะคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆชาวธาตุน้ำนะคะถ้าใครจะปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็ยินดีให้คำปรึกษานะแนะนำให้ดูแบบคุยนะคะแบบพูดคุยนะคะรายละเอียดหมอแจนจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description box นะคะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำคลิป คลิปนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ